เรียกได้ว่าล่าสุดมันกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้คนที่ติดตามข่าวคุณแตงโมคดีคุณแตงโมเนี่ยสงสัยแล้วก็ถกเถียงกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมหลังจากคุณอัจฉริยะเนี่ยเขามีการเปิดประเด็นขึ้นมากรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามว่า แม่ภนิดาศิรยุทธโยธินเนี่ยเป็นแม่แท้ๆของคุณแตงโมจริงหรือไม่ นี่นะครับล่าสุดนะครับมีการออกมาพูดคุยในเรื่องนี้ในรายการเผ็ดมันบันเทิงทางช่อง 8 นะครับโดยคุณแอนนาและก็คุณแพทณปภาเนี่ยพิธีกรเนี่ยเขาพูดคุยกันนะครับ ก็มีการออกมายืนยันครับคุณแอนนาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทคุณแตงโมนะครับยืนยันว่าแม่จิ๋มภนิดาเนี่ยนะครับเป็นแม่แท้ๆของแตงโมนิดาหรือว่าแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์แน่นอนนะครับกรณีเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักที่แม่ไม่อยากตอบนะครับแล้วก็แพทณปภาเนี่ยก็ยืนยันว่าน่าจะคล้ายกับเคสของตัวเองประเด็นเรื่องชื่อพ่อแม่ตัวเองที่ search ไปแล้วมันเป็นคนละชื่อเหมือนกันนะครับคุณแพทเนี่ยนะครับ ถามคุณแอนนานะครับบอกว่าล่าสุดเนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่แอนนาเนี่ยได้ตามข่าวไหมทางด้านคุณอัจฉริยะเนี่ยเขามาเปิดประเด็นเรื่องนึง ตกใจกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะครับคือบอกว่าแม่จิ๋มภนิดาเนี่ย อาจจะไม่ใช่แม่ของคุณแตงโมนะครับ คุณแอนนาก็บอกครับว่าคือเรื่องนี้เนี่ยคุณแอนนาบอกว่าเคยพูดตั้งแต่ตอนที่แตงโมยังมีชีวิตอยู่ต้นๆแล้วนะครับ คุณแพทก็บอกว่าพี่แอนนาจำได้ไหมว่าเรื่องนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้น พี่แอนนาก็เพิ่งจะเคยพูดถึงเรื่องนี้เมื่อตั้งแต่เดือนมีนาคมเลย คือเรื่องว่ามีคนเนี่ยเอามาจากในเพจเพจหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แม่แตงโม แม่ภนิดาเนี่ยแล้วก็ไปเอารูปใครมาไม่รู้แล้วบอกคนนี้ต่างหากที่เป็นแม่แตงโมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณแอนนาก็บอกว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งประเด็นนี้เนี่ย คือข่าวนี้มันเคยดังมากเมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้วตอนนั้นเนี่ยคนออกมาโฟกัสว่าเนี่ยแม่แตงโมตัวจริงเขาออกมาแสดงตัว แต่ในความจริงแล้วคือเรื่องนี้เนี่ยแอนนาบอกว่าเคยคุยกับแตงโมว่าชัวร์ใช่ไหมคนนี้แม่จริงใช่ไหม แตงโมก็ยืนยันว่าคนนี้แหละเป็นแม่ของฉันแม่ฉันเนี่ยอยู่กับพ่อฉันคือคนนี้คนเดียว นอกนั้นเนี่ยแม่เลี้ยงไม่เกี่ยวคุณแตงโมบอกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีใครมาบอกว่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่แม่แตงโม คุณแอนนาบอกว่าฉันขอเถียงเพราะว่าแตงโมเองก็รู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้มีข่าวออกมาเขาก็ออกมาแก้ข่าวตั้งแต่แรก คราวนี้ประเด็นต่อมาก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยได้มีโอกาสโทรศัพท์คุยกับคุณแม่คุณแอนนาบอกครับคุณแม่ก็ยังพูดอยู่เลยว่าเนี่ยแม่เองเนี่ยเปลี่ยนทนายมาเป็นครั้งที่4คนมองแม่ยังไงบ้าง คุณแอนนาก็บอกว่าเราก็บอกแม่ไปว่าไม่ต้องไปสนคนมองหรอกถ้าแม่คิดว่าอะไรมีประโยชน์ต่อรูปคดีเนี่ยใครช่วยเราได้จริงจังใครทำหน้าที่ให้ได้แม่เต็มที่เนี่ยแม่ก็เลือกคนนั้นไปก็จบ เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยแม่อาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในสังคมเนี่ยแม่อาจจะดูไม่ดีแต่ว่าหนูขอให้แม่เนี่ยทำเพื่อโมแม่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวแม่ต้องทำเพื่อโมอยู่แล้วนะครับคุณแม่ก็ยืนยันกับคุณแอนนาแบบนี้ วันพฤหัสบดีนี้เนี่ยคุณแอนนาบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาเสื้อผ้าคุณแตงโมที่บ้านเอามาขายก็ได้เอามาบริจาคก็ดีเพื่อให้มันเกิดประโยชน์เราจะบอกว่าเวลาเราคุยกับแม่เนี่ยเราเข้าใจแม่หลายๆอย่าง แต่เวลาเราเห็นแม่เนี่ยเราจะบอกแม่อยู่เสมอ แม่เป็นคนที่แม่อาจจะไม่รู้ตัว ที่เวลาแม่พูดออกสื่อเนี่ยแม่เขาไม่รู้ตัวหลายอย่างเวลาพูดออกไปมันเป็นลบมันทำให้คนออกมาเป็นพระมารดาบ้างหรือว่าแม่บ้าง คนค่อนข้างออกมาเนกาทีฟกับแม่เยอะ คุณแพทก็เลยบอกว่าสรุปประเด็นที่ว่าแม่จิ๋มไม่ใช่แม่เนี่ยคืออะไรยังไงแอนนาบอกไม่จริงการันตีเลยว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับคุณแพทก็บอกแล้วพี่แอนนาเนี่ยมีการถามไหมว่าเรื่องของการแจ้งเลขบัตรประชาชน13หลักเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร คุณแอนนาบอกว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยมันบอกความเป็นพ่อเป็นแม่ของคนได้เหรอ คุณแพทก็เลยบอกว่าดูเหมือนว่าเขาจะไม่แจ้งเลยตอนไปแจ้งว่าเป็นแม่ เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยว่าให้แจ้งเลขที่บัตรประชาชน13หลักแม่ก็เลือกที่จะไม่แจ้ง แอนนาก็เลยบอกเขาว่าถ้าเรื่องเอกสารราชการเนี่ยมันก็ไม่แน่แต่ว่าถ้าเรื่องความเป็นแม่จริงแม่ปลอมเนี่ยคุณแอนนายืนยันว่าเป็นแม่แน่นอนนี่นะครับซึ่ง นี่ก็เป็นการยืนยันจากคุณแอนนาล่าสุดในประเด็นคดีคุณแตงโมนะครับกับคำถามที่ว่าตกลงคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยเป็นแม่จริงไหมนะครับคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินเนี่ยแม่จริงใช่ไหมนี่นะครับก็มีการบอกว่าคุณแอนนาบอกว่าพูดตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นประเด็นเซนซิทีฟตอนที่แม่กับพ่อโสเขารักกันแล้วมีแตงโมออกมาเนี่ยคือมันมีประเด็นมากมายเกิดขึ้นระหว่างทางเขามีปัญหากันเลยทำให้พ่อโสเนี่ยต้องรับคือพ่อโสเป็นคนรักลูกมากเลือกที่จะขอโมไว้แม่อยากได้อะไรให้เอาไปเขาเริ่มต้นใหม่ได้นี่คือ story ที่โมเนี่ยเคยเล่าให้ฟัง ดังนั้นถ้าในตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องเอกสารหรือประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่แปลกเพราะวันนั้นเนี่ย พ่อโสกับแม่ภนิดาเนี่ยเขามีปัญหากัน นี่เป็นคำพูดจากเพื่อนสนิทคุณแตงโมอย่างคุณแอนนานะครับในประเด็นที่ว่าตกลงแม่จิ๋มเนี่ยเป็นแม่จริงคุณแตงโมหรือไม่ ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ